สวัสดีครับ เมนูมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็น น้ำขิงต้มนะครับผม เรามากินไปด้วยกันนะครับ เปิดก่อน อันนี้คือน้ำขิงนะครับ หมดไหมไม่รู้นะครับ ลองกินดูนะครับ มันร้อนๆในคอนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำร้อน หรือว่าเป็นเพราะในคอนะครับ ครึ่งนึงนะ พอทานไปแล้วมันรู้สึก มันรู้สึกโล่งจมูกนะครับผม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหงื่อมันออกเยอะนะครับ อีกนิดนึง น้อยนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึง อีกนิดเดียว แล้วเราก็จะซดไปด้วยกันนะครับ รู้สึกอิ่ม อิ่มเลย อิ่มแทนข้าวได้เลย แล้วเราก็กินหมดแล้วนะครับ น้ำขิงนะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อสุขภาพนะครับ น้ำขิงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับผม สำหรับคนรักสุขภาพ สวัสดีครับ